ข้อหนึ่งจำได้ไหมเราเรียนกฎของนะกฎของโคไซน์กฎของไซน์จำได้ไหม แรงสองมิติข้อที่หนึ่งนะแรง สองมิติเนาะมีเรื่องของนะครับของไซน์ของโคไซน์ที่อาจจะต้องพิจารณาหรือในส่วนนี้ มันยาวไปถึงตรงไหนบ้างมันยาวไปถึงว่าต้อง ยาวโทษทีไปถึงไอ้ที่ว่าต้องหาแรงลัพธ์ของสองแรงสองมิติถูกไหม บางทีอาจจะต้องใช้ กฎของไซน์ของโคไซน์หรือการแตกแรงก็ได้นะแล้วแต่คุณแล้วแต่โจทย์เลยเพราะผมยังไม่ได้ออกข้อสอบนะผมก็ไม่รู้แต่ว่ามันเป็นเนื้อหาในส่วนนี้
ไม่ได้ออก
แล้วก็รวมไปถึงว่าในข้อนี้จะรวมไปถึงในเรื่องของการใส่เงื่อนไขเข้าไป จะอยู่ในข้อนี้เช่นใส่เงื่อนไขอย่างไร อันนี้เป็น2มิติได้ไอ้ตัวที่อันนี้เป็นการแตกแรงได้นะข้อนี้นะถูกไหมใช้กฎของโคไซน์กฎของไซน์ก็ได้หรือแตกแรงก็ได้หรืออยู่ในเรื่องของอย่างเงี้ยได้หมดเลย แล้วก็ที่อยู่ในเงื่อนไขเช่นข้อนี้ จำได้ไหม หาแรงที่น้อยที่สุดเมื่อตัวนั้นตัวนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ตัวนี้เนี่ยคุณจะจำได้ไหมว่าไม่รู้จำได้ไหมว่า f2 น้อยที่สุดเมื่อ f1 กับ f2 ต้องตั้งฉากกัน อะไรอย่างเงี้ยเงื่อนไขพวกนี้จะเนื้อหาในส่วนนี้จะรวมอยู่ในหนึ่งข้อ ข้อที่หนึ่งเป็นเรื่องของแรงสองมิติ เห็นไหมครับก็ลองทำ อ่านหนังสือมารายละเอียดต่างๆที่อาจารย์สอนไปเนาะก็จะอยู่ในขอบเขตที่อาจารย์สอนไปนั่นแหละนะ เพราะว่าถ้ามีเงื่อนไขอาจารย์ก็มองว่ามันอาจจะยาก ถ้าเราแปลงโจทย์ไม่ออก ซึ่งคุณอาจจะตัดก็ได้หรือถ้าข้อนี้มันยากอันอื่นผมก็ต้องเบาอย่างเงี้ยในข้อสอบมันจะสลับกัน
สรุปยากมันบ่ยาก
มันมีง่ายมียากมีปนๆกันไปนะในข้อสอบเรา แต่ทุกข้อเท่ากันนะให้รู้ว่าทุกข้อเท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นพยายามเลือกทำข้อที่เราชัวร์ที่สุด ข้อที่สองนะเป็นเรื่องของแรงสามมิติ นะข้อสองนะอย่างโจทย์ข้ออย่างเงี้ยให้หาขนาดของแรงลัพธ์หาทิศทางของแรงลัพธ์ หาขนาดหายังไง คุณจับแรงสมมตินะจับแรงสามแรงนี้ใช่ไหมเข้าแกน x แกน y แกน z ของแต่ละแรงแล้วจับรวมกันถูกไหม และเวลาหาขนาดของแรงลัพธ์ทำไปถึงขนาดของแรงลัพธ์ก็คือทำไงครับต้องเอา fx กำลังสองบวก fy กำลังสองบวก fz กำลังสองถอดรูทคุณได้แมกนิจูดหาทิศทางของแรงลัพธ์เขาถามแน่นอน หาขนาดและทิศทางของแรงลัพธ์ทิศทางของแรงลัพธ์หายังไง อัลฟาเบต้าแกมมาอัลฟาโจทย์อาจารย์ก็จะให้สูตรไปนะอย่างเช่นอัลฟาเท่ากับอะไรครับ arc cos fx หารด้วย f อย่างเงี้ยใช่ไหมถ้าอาจารย์เขียนเนาะอัลฟาเท่ากับ arc cos fx หารด้วยแรง f นะครับเบต้า arc cos fy ไอ้สูตรอย่างเงี้ยอาจารย์ให้ไปเนาะไม่ต้องจำนะ อาจารย์จะให้สูตรไป ทั้งหมดเลยที่จำเป็น ไม่ต้องจำสูตร แต่ต้องรู้นะว่าใช้ยังไงถูกไหมต้องไปทำความเข้าใจว่าใช้อันนี้คือข้อที่ 2คือให้หาขนาดของแรงลัพธ์ทิศทางอันนี้คือทิศทางถูกไหม ทิศทางของแรงลัพธ์เนาะตามสูตรพวกนี้อาจารย์จะให้ไปนะครับ อันนี้ข้อที่2ดูด้วยนะบางทีแรง3มิติอาจารย์ก็อาจจะมีแรงบางแรงที่อาจารย์ปนเป็นแรง2มิติก็มีเห็นไหม หรืออาจจะมีแค่2แรงคุณก็ดูก็ง่ายละ ถ้าผมออกข้อ1เยอะออกยากข้อไหนมีเงื่อนไขที่ดูอ่านแล้วมันแปลงยากผมข้อ2มาผมก็ต้องเบาลง หรือถ้าข้อ1ง่ายข้อ2ก็ต้องยาก อ่ะอันนี้ข้อ2ต่อไปข้อ3ข้อ3จะเป็นเรื่อง จำข้อนี้ได้ไหม การ dot เวกเตอร์ อันนี้เป็นข้อ3อันนี้เป็นข้อที่3นะ การ dot เวกเตอร์นะ เรื่องของการ dot เวกเตอร์จำได้ไหมการ dot คืออะไรคือการ projection แรงตัวหนึ่งไปยังแกนอีกแกนหนึ่งโดยที่แกนนั้นไม่จำเป็นต้องเป็นแกน x แกน y แกน z
อืม
ทำได้อย่างไรอันนี้ อาจารย์ก็รู้สึกพวกเราก็น่าจะให้ผมน่าจะให้การบ้านไปบ้าง ไอเดียอย่างนี้ไอเดียเรื่องของการใช้ความเข้าใจเรื่องของการ dot เวกเตอร์ เป็นข้อที่3โอเคไหมครับ3ข้อแล้วเนาะ
เก่งร่วมด้วยค่ะ
ทันไหม ทันเนาะต่อไปข้อที่4ข้อที่4เป็นเรื่อง ตัวที เป็นเรื่องนี้ครับความสมดุลของแรง2มิติ เนี่ยจำได้ไหมข้อนี้ เห็นไหม
ได้
หาแรงนะครับ จุด A โดนยกขึ้น แรงเปลี่ยนเท่าไหร่ เห็นไหมที่อาจารย์ทำให้ดูอันนี้เป็นข้อที่4ความอันนี้เรียกว่าเป็นความสมดุลนะสมดุล2มิติ มีแรงแกน x แกน y เท่านั้นนะครับ แกน x แกน y จริงๆนะ อาจารย์เพิ่มนิดนึง อ่ะมีสมดุล3มิติด้วยโทษที2และ3ใช่ไหม อยู่ในข้อ4ผมต้องไปเลือกเอามาข้อหนึ่ง ผมก็จะดูภาพรวมใน5ข้อเนี่ยมัน ถ้าหนักมาแล้วก็เบาเห็นไหมถ้าเบามาก็ต้องเพิ่มขึ้นนิดหน่อย นะ ความสมดุลของอนุภาคใช่ไหมอันนี้อาจารย์เรียกว่าสมดุลของจุดนะครับ นะของจุดตรงนี้นะเนี่ยจุด A เนี่ยมีความสมดุลยังไงอย่างเงี้ยใช่ไหมกรณี2มิติเนาะข้อ3มิติเป็นยังไงครับ คือข้อนี้เขาให้หาแรงถูกไหม ข้อก่อนๆมาเนี่ยเขาจะบอกแรงมาให้ ถ้าเป็นสมดุลสามมิติก็เป็นเรื่อง เนี้ยอย่างเงี้ยเนี่ยสมดุลสามมิติ อันนี้คือ สมดุล 3D อาจารย์เลือกมาข้อหนึ่ง 2D กับ 3D ผมจะเลือกมาข้อหนึ่ง เป็นข้อที่4สมดุล 2D กับ 3D นะ นี่คือข้อที่4นะ ไอเดียว่าจะออก ข้อที่5เรื่องอะไรครับ โมเมนต์ที่เราเรียน นะโมเมนต์ 3D
ดูแม่ง
อันเนี้ยเริ่มจากหน้านี้ไปเนี่ย โมเมนต์3มิติ 3D เนี่ย นะครับโมเมนต์3มิติคุณจะเลือกใช้วิธีอะไรยังไง ได้หมด นะครับ ที่เรียนเวกเตอร์หรือการพิจารณาพวกนี้ใช้หมดนะ อันนี้โมเมนต์ 3D นะครับ อันนี้ได้หมดนะ หรือข้อนี้ก็ได้อันที่อาจารย์ทำข้อสุดท้ายเนี่ยก็ใช่ เป็นข้อที่5 5ข้อนี้เลือกทำ4ข้อ มีแน่นอนนะพอคุณเห็นข้อสอบแล้วมันมีข้อง่ายข้อยากคุณตัดออกเลยข้อไหนยากที่คิดว่าทำไม่ได้ตัดออกก่อนเลยหนึ่งข้อที่ยากที่สุดสำหรับเรา